สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำ ปลาช่อน ทอดจิ้มน้ำปลาพริก แล้วก็หอมแดงนะคะ เป็นอาหาร ง่ายๆนะคะ น้ำจิ้มเราก็มีหอมแดงแล้วก็พริกแล้วก็มะนาวแล้วก็น้ำปลานะคะ รสชาติก็อร่อยตามแบบฉบับบ้านๆของเรานะคะ เป็นเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูสำหรับบ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวพร้อมกับสาวเมืองสิงห์นะคะ เมนูง่ายๆวันนี้ปลาช่อนทอดน้ำปลานะคะปลาช่อนทอดแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ กินปลามีประโยชน์นะคะ มาทานด้วยกันนะคะมาทานด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวก็ตักข้าวสวยร้อนๆมาเลยนะคะ จะให้สาวเมืองสิงห์ไปเสิร์ฟบ้านไหนก็ ยินดีนะคะสาวเมืองสิงห์จะไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยนะคะ ปลาช่อนทอดน้ำปลานะคะ เป็นเมนูบ้านๆของเรานะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว ปลาช่อนนานะคะ ปลาช่อนนา เป็นเมนูง่ายๆนะคะ น่าทานไหมคะ ปลากรอบๆเลยนะคะปลากรอบๆทอดกรอบๆนี่นะคะ เป็นเมนูง่ายๆของบ้านเรานะคะ เมนูปลาทำอะไรก็อร่อยนะคะ กินกับข้าวร้อนๆนี่ อร่อยมากเลยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ สามสิงห์กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ